ถ้าข้าราชการหรืออะไรเนี่ยในประเทศไทยนะ ถ้าไม่ปฏิบัติธรรม เป็นเมืองขึ้นเขาแน่ ไม่ที่ฆ่าเขาแน่ๆนั่นไม่ใช่ ถ้าไม่ปฏิบัติตาม เนี่ยจะไปว่าทหารไม่ดีใครอย่าไปว่าใครนะ ว่าตัวเองดีกว่า แล้วรู้ไหมกฎแห่งกรรมมันเป็นยังไงวัฏจักรหมุนไปสู่ความหายนะแล้ว แล้วนี้พวกเรามาแต่ความสามัคคีอย่าลืมนะพม่าเข้าเลยนะ ยวนเข้าปั๊บยึดชั่วโมงเดียวอยู่ ชั่วโมงเดียวมันรู้จุดอ่อนของคนไทยเนี่ย เหมือนอย่างไปค่ายบางอาจารย์เนี่ยชนะ ไอ้พม่าถึง7 ครั้ง แต่แล้วพม่ารู้จุดของคนไทยปั๊บปังเดียวแต่ความสามัคคีมันเผาค่ายบางอาจารย์ฆ่าตายหมดเลย อย่าลืมนะว่าในอาจารย์หนวดแก้วหลวงสารพันเรือง ว่าเก่งฆ่าแม่ทัพพม่าตายไม่ใช่ ไอ้หลวงสารพันเรืองในอาจารย์หนวดเขี้ยวได้แต่ขี้เมา แล้วก็ยุทธวิธีดาบเป็นเพลงดาบนะเป็นชาวบ้าน ที่ฆ่าพม่าตายคือแม่ทัพคือผู้หญิง ผู้หญิงนะนี่เขียนประวัติศาสตร์ผิด มายกย่องผู้หญิงเลยผู้หญิงเนี่ยนุ่งโจงกระเบนตะเบงมารแล้วไปล่อลวงพม่าอย่าลืมนะผู้ชนะ10 ทิศมันแพ้อยู่ที่ไหนอาจารย์เดชแพ้ที่ไหน นี่อาทิตย์นี้เนี่ยที่ฆ่าพม่าตาย แล้วก็ ผู้หญิงรุ่นนั้นไปร้องเพลงแซมแซว แซวพม่า แซวไปแซวมาเผลอฟันคอเลย แล้วพม่ามันก็ร้องมาเพลงพม่าเห แต่ข้อแท้จริงเรียกว่าพม่าเห เหไปเหมาเลยก็เราแซวไปแซวมาฟันคอแม่ทัพตาย ร้อนถึงเจ้าหงสาวดีเจ้าหงสาวดีก็บอกเอ๊ะ ทำไมเนี่ย ขนาดให้แม่ทัพในกองฝีมืออย่างเลิศต้องผ่าไปโดนตาย โดนฆ่าตายเพราะเหตุไร ทำไมอาจารย์โหนกเที่ยวเรื่องสารพะเลียงมันเก่งแค่ไหน เอาช้างเอาควายมาเป็นช้างแล้วเมา เนี่ยแล้วมันจะไปฆ่ามาได้เหรอ นี่ลองคิดกันดูนะคิดดูชาวบ้านมันเป็นเพียงอาวุธไหม ขนาดแม่ทัพในกองฝีมือในสงครามเนี่ยทำไมมาโดนฆ่าตายที่ค่ายบางจังไม่ได้ ไม่ใช่ในจานหนูเที่ยวเมานะ อย่าลืมนะ ผู้หญิงนะใครเป็นหัวหน้าผู้หญิงต้องบอกเลยผู้หญิงปล้อง
หญิงเลยนะครับ
ผู้หญิงปล้อง โน่นอำเภอวิเศษชัยชาญโน่นเมียท่านกำนันท่านขุนไอ้พม่าฆ่าผัวเขาตาย ในเมื่อฆ่าผัวเขาตายแล้วเขาก็รวมพลเลยผู้หญิงนะ ไม่เขียนประวัติศาสตร์เลยเนี่ยนะ
ประวัติศาสตร์ไม่ได้กล่าวถึงเลย
กล่าวไม่ได้สิกล่าวไม่ได้เพราะไอ้พม่ามันเผาไป 2,310 หมดแล้ว ก็เล่าปรำปรากันมาก็เขียนประวัติศาสตร์อยู่ที่ฝรั่งหมด
มีประวัติศาสตร์ฝรั่งยังมีเหรอครับ
นะ อยู่ที่ฝรั่งหมดนั่นจะบอกให้แล้วก็เล่าสั้นๆว่าคุณหญิงปล้อง ผัวเป็นกำนันเป็นขุน บรรดาศักดิ์เป็นขุนเป็นหลวง กำนันนี่เป็นหลวงเป็นขุน เลยทีนี้แค้นใจขึ้นมาก็รวมพลเลยรวมผู้หญิงยิงเรือ เตรียมดาบ แล้วผู้หญิงเป็นดาบไหมหนึ่งสองไอ้ผู้ชายไปเดี๋ยวพระตายเป็นเพลงดาบไหมไม่เป็น ไม่เป็นก็ต้องสู้ สู้อะไร ก็รวมพลได้400คน เดินทางไปเลย เมืองพรหมเมืองอิน เมืองสิงห์อยู่ที่เมืองอำแม่น้ำอำเภอสัน เมืองสุพรรณบุรีบ้านช้างบ้านตาล บ้านพลานแสวงหา บ้านกุมบางบ้านอำเภอวิเศษชัยชาญมุสพานกบจับ รวมหมด ก็มาอยู่บางจัน มาบางจันคุณหญิงปล้างเป็นคนออกอยู่นโยบาย เอาพวกผู้หญิงไม่หมดแม่ไม้แม่ล้างไม้หมด ยอมเสียตัว เสียภายนอกฆ่าพม่าแม่หมดยอมถวายเป็นพระราชพลีต่อองค์พระราชา ผู้หญิง ถือดาบแล้วไปร้องรำทำเพลงร้องเพลงอีแซวจำไว้ แซวพม่า เพลงอีแซวดีนี่ใครว่าเป็นไหมล่ะ ไม่เป็นต้องไว้นี่จะอาตมาจะบอกกับอาจารย์เสรี ของทางธรรมให้เก็บเพลงแซวไว้จ้ะ แซวพม่า จึงเรียกว่าเพลงอีแซว แซวไปแซวมาพม่าก็ร้องรำพม่าเหพม่าเหแล้วก็ฝันคอแม่มาเหเลยนะ ฆ่าแม่ทัพตายแล้วมันก็ยกทัพกลับ ดาวโหงสวัสดีบอกเพราะเหตุใด ทำไมนี่ฝีมือดีทำไมไปโดนฆ่าตายไอ้หลวงสันพันเรืองอาจารย์หนูเที่ยวมันเก่งแค่ไหน เอาส่งมา ส่งแม่ทัพไปโดนฆ่าตายอีก ฆ่าตายแล้วทำไม ร้อนใจถึงโหงสวัสดีไอ้เจ้าหามอน ไปรับอาสา ไอ้มอนรามัน ไปรับอาสาบอกข้าพเจ้าจะช่วย ขอให้ตั้งข้าพเจ้าเป็นแม่ทัพบ้าง โอเค เอาตั้งแล้วก็บอกจุดไอ้ค่ายบางจันเลย บอกว่าไปยุแย่ให้ผู้หญิงมันแตกกันซะ ผู้หญิงนี่มันละเอียดอ่อน นะเชื่อคนง่ายหูเบาแล้วยุผู้หญิงแตกกันหมดเลยพอแตกกันหมดปั๊บ เอาละยกกองทัพละทีนี้ไอ้หลวงสารพันเรืองโดนฆ่าตายหาหมด ผู้หญิงทองผู้หญิงชายโดนฆ่าหมดมันมาแตกกัน จำไหม แล้วผู้หญิงปล้องถึงกับความตายคือหัวหน้า ผู้หญิงปล้องตายแล้วก็ไอ้พวกผู้หญิงนั่นนะมันไม่รู้จะพึ่งใครเนี่ย เลยทีเนี้ย เผาเลย อาจารย์ธรรมโชติก็บอกลูกศิษย์มาสองคนที่สำเร็จฌานสมาบัติเราหนีคืนนี้เลยอ้าวผู้หญิงมาเนี่ย เอานะคาถานี้ไป เอาคาถานี้ไปท่องคาถาไว้อย่าไปแอบตามไอ้ตามละเมาะ คาถาคลาดแคล้ว มันจะได้ไม่เห็นปิดบางใครบางใคร แล้วอาจารย์ธรรมโชติก็หายวับเข้าฌานสมาบัติไปหมู่เขาใหญ่เรียกว่าดงพญาไฟ นะไปอยู่ในถ้ำนี้อาตมาเนี่ยเป็นพิสูจน์ ไปก็พันเอกชมสุขันธรัตน์ตอนเป็นพันโทเป็นผู้บังคับกองพันอยู่ศูนย์การงานพื้นใหญ่ไปนั่งอยู่ในถ้ำนี้ จึงได้เห็นคาถานี้ ว่าอาจารย์ธรรมโชติมาเขียนไว้ในถ้ำอาตมายังจดไว้ เนี่ย แล้วก็เราก็เขียนประวัติศาสตร์บอกว่าอาจารย์ธรรมโชติพม่าฆ่าตายตายที่ไหน ผู้สำเร็จฌานสมาบัติ นะ เรียกว่าดงพญาไฟ ไปโมกที่ดงพญาไฟแล้วอยู่ในถ้ำนั้น แล้วเขียนไว้ในถ้ำครบเลย เขียนถ้ำครบเลยแล้วอย่างว่าพระเจ้ากรุงธนบุรีก็มีอย่างนี้เหมือนกัน อันนี้เราต้องไม่ขอกล่าว เลยผลท้ายตมาก็ไปนั่งในถ้ำนั้น7 วันไม่ต้องฉันข้าวกัน7 วันนี้ฉันกันครั้งหนึ่งถามพันเอกชมสุขันธรัตน์ได้ ผู้ที่เรื่องอำนาจจิต แล้วจะมาถึงจดคาถานี้มาเป็นภาษาขอม เป็นคาถาของอาจารย์ธรรมโชติ วัดเขาขึ้นเขาใหญ่ เห็นไหมเนี่ย แล้วก็เขียนประวัติศาสตร์โดยพม่าฆ่าตายฆ่าพระสมเด็จฌานได้แหละ ท่านหนีท่านบอกแล้วเนี่ยคืนนี้ตายหมดนะ ดวงชะตาขาด นะแล้วท่านก็ให้คาถาเนี่ยให้คาถาผู้หญิงว่า พอในจานหนูเที่ยวลุงสารบาเรียนตายหงใจหาไปหมดแล้วผู้หญิงมันก็ไปหมอบไปละเมาะพม่าไม่เห็น เขาเรียกคาถาบังผลัด แล้วไม่ตายรอดมาได้แต่ที่เราแตกทัพ ไทยบางจานเพราะผู้หญิงปล้องถึงกับความตาย หัวหน้า ตาย ต้องยกย่องผู้หญิงมันเซไอหาในจานหนูเที่ยวดีๆจะขี้เมา ถือขวานไม่เข้าเรื่อง แล้วควายขี่เป็นช้างไอ้พม่ามันตีนแย่ซะก็จะตายห่านี่เห็นไหมเนี่ยชัดไหมทำไมเขียนผิด ว่าหลวงสารพันเลียงแหมยกย่องและคุณหญิงปล้องเอาไปไหน ที่เป็นเมียท่านขุนอยู่ที่ อำเภอวิเศษชัยชาญ ที่ไอ้พม่าฆ่าผัวเขาตายนะ อายุ48 ปี นี่รู้กันไม่จริงนะ แล้วมีเหรอ ท่านหัวหน้า ไอ้ใครทำมามันเป็นเพลงกระบี่อะ แล้วมันเคยลบเปล่า รอปืนขึ้นมายิงป้องเดียวก็แตกแหละ นะจะไปสู้อะไรพม่าผู้หญิงเนี่ยนะฆ่าแม่ทัพตาย พอแม่ทัพมาใหม่กินเลี้ยงเลยผู้หญิงก็ออกไปเลี้ยง ออกไปเลี้ยงเลยนะ ออกไปเลี้ยงนะแม่ทัพพม่าก็ กินเหล้า กินเหล้าเลยก็ผู้หญิงไปร้องเพลงแซว ไปแซวไอ้พม่าแซวไปแซวมาพม่าก็ลำพม่าเห พม่าเหเดี๋ยวนี้เรียกว่าร้องเพลงพม่าเห เข้าใจไหมต้องรู้จริงสิ พอเผลอหน่อยฟันคอเลย ล้มฟันแม่ทัพอย่างเดียว พอแม่ทัพแต่หงแต่หาแล้วไอ้พวกนั้นก็ต้องยอมดิเข้าใจไหม ผู้หญิงเนี่ยเป็นร้อยๆไม่ใช่ผู้ชายพอทัพ สุดท้ายอาจารย์ทำโทษบอกว่าชะตาขาด แล้วก็คุณหญิงปล้องตายแล้ว ตายแล้วก็ลูกน้องก็เสียคนรู้สึกไอ้มอนไอ้ลามัน มาไปบอกว่าจุดอ่อนของผู้หญิงเนี่ยที่ชนะพม่ามาได้เพราะผู้หญิง เนี่ยเลยก็ไอ้พวกลามันก็มายุให้ผู้หญิงแตกกัน ผู้หญิงแตกกันหาว่าผัว มีชู้ก็เธอเธอเป็นชู้ก็คนโน้นนาเข้านาเข้าแตกกันเลยแตกกันเลยก็หมดความสามัคคีพม่าเข้าเผาทันที นี่เห็นไหมเนี่ยในจานโนเที่ยก็ยกกองทัพไปตายหาแม่หมดเลย ตายด้วยอำนาจโทสะถึงดุร้ายมากจำไหม ดุร้ายใครไปเอาไม้แดงได้ใครไปอีกได้แล้วหักคอเลยนะ หักคอเลยนะ
เดี๋ยวนี้เหรอครับ
ไม่ใช่มาก่อนนี่ฟังก่อนนี่ ในเมื่อสุดท้าย ในหลวงเสด็จถวายพระกุศล อุทิศให้แก่ ค่ายบางจัน แล้วก็โอชัยราชสร้างวัดตัดดวงนิมิต ไอ้พวกดวงวิญญาณไปเกิดเหมือนต้นมะขามไปสิทธิ์ใช่ไหม เข้าใจไหมต้องรู้จริงๆหน่อยสิ ตายด้วยโทสะดุร้ายไอ้ที่เราตายถนนเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ถนนเนี่ยอย่างโง่ มันก็ไปเกิดไปที่ไหนมันไปแล้วแต่ไอ้ตายเนี่ยนี่จับได้แต่สองคนผัวเมีย ทะเลาะกันเรื่อยไปหาเมียมีชู้ไปเลยพระอินทร์ก็วิ่งรถเข้าชนไอ้รถซุงเลยตายอยู่ตรงนั้นเลย ดุร้ายหลอกเก่งเนี่ยนี่ตายด้วยน้ำโทสะไปอสุรกายจำไหม บางคนรู้จริงที่ไหนอ่ะรู้ไม่จริง นี่เหตุผลที่นำฝาก บางคนนี่รู้ไม่จริงบางทีรถถูกรถชนตายถูกยิงตายก็ถืออยู่ตรงนั้นไม่จริง